คุณนิรันดร์บุญมาเป็นเจ้าของผลงานป้ายบ้านเลขที่ Ceramic แก้วกล่าวว่าจุดเด่นของงานนี้นะคะอยู่ที่การนำเอาแก้วมาหลอมใหม่แล้วก็เทเคลือบลงบนแผ่น Ceramic ค่ะเมื่อป้ายนี้ถูกแสงแดดส่องสะท้อนนะคะก็จะเกิดเป็นมิติขึ้นมาโดยวัสดุที่ใช้นะคะก็เป็นสีเขียวที่หลอมมาจากขวดแก้วขวดเบียร์ค่ะส่วนสีขาวมาจากขวดแก้วใสและสีฟ้าเกิดจากสารเคมีผสมที่เป็นสูตรเฉพาะตัวในขณะที่ตัวอักษรหรือว่าตัวบ้านเลขที่เองเนี่ยนะคะก็เป็นงานปั้นที่ทำด้วยมือค่ะแล้วก็ติดลงบนแผ่น Ceramic ที่มีความหนาเป็นพิเศษซึ่งระหว่างตัวอักษรกับพื้นผิวนั้นจะมีความลึกมากกว่าสินค้าที่ทำออกมาจากโรงงานขนาดใหญ่ทั่วไปสำหรับสาเหตุที่เลือกทำป้ายบ้านเลขที่นั้นคุณนิรันดร์บอกว่าเป็นเพราะว่างานที่ทำเนี่ยทำให้เฉพาะแต่ละคนลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เองตามใจชอบดังนั้นงานที่ออกมานั้นจึงมีคุณค่ามากกว่าเป็นกระเบื้องที่ทำออกมาทีละคราวมากๆนะคะคุณนิรันดร์บอกว่าตอนแรกๆนั้นมีปัญหาค่ะคือสินค้าจะเสียหายในขั้นตอนการเผานะคะเฉลี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งในระยะแรกเนี่ยการดีไซน์จะตามใจลูกค้าอย่างเดียวจนบางครั้งเกินขีดจำกัดของการผลิตเมื่อไปเผาเลยแตกง่ายก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะจนได้สินค้าที่มีมาตรฐานอยู่ตัวโดยวิธีการทำในขณะนี้ คุณนิรันดร์จะมีแม่พิมพ์สำเร็จรูปสำหรับหล่อแผ่นป้ายบ้านเลขที่ค่ะ ดินเหนียวสำเร็จรูปเนี่ยกดลงในแม่พิมพ์แล้วก็ทำการตัวเลขและตัวอักษรหรือว่ารูปภาพอื่นๆตามที่ลูกค้ามีออเดอร์เข้ามาจากนั้นก็นำเศษแก้วสีต่างๆโรยบนแผ่นป้ายและนำเข้าเตาเผาซึ่งเศษแก้วดังกล่าวเนี่ยนะคะเมื่อหลอมละลายเข้ากับแผ่นป้ายแล้วจะให้สีสันที่แปลกตาและถือเป็นเสน่ห์ที่หาไม่ได้ในงาน Ceramic ทั่วๆไปผลงานป้ายบ้านเลขที่นั้นมีราคาจำหน่ายอยู่ที่แผ่นละประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับขนาดและความยากง่ายของชิ้นงานโดยแต่ละชิ้นนั้นต้องใช้เวลาในการปั้นการหลอมการเก็บรายละเอียดนานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยินดีที่จะรอค่ะเพราะว่าเป็นงาน handmade ที่เกิดจากไอเดียของลูกค้านั้นมีส่วนร่วมในการคิดค้นด้วยใครสนใจงานนะคะเขาไม่มีหน้าร้านตายตัวค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี สตูดิโอ ดอท คอม ค่ะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หก เก้า สอง สี่ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หก เก้า สอง สี่ นะคะและนี่ก็ถือว่าเป็นงานไอเดียแจ๋วๆในวันนี้ค่ะ
อยากได้เลยอ่ะ
นะสวยทำเป็นซุปเปอร์แมนเนาะ
ใช่ค่ะใครที่ต้องเปลี่ยนบ้านเลขที่ ค่ะ
ดีก็ทำไป
ใช่ค่ะ
และส่งที่เมืองกอตแทมด้วยนะ
หน้าบ้าน โอ้ยไกลไปไหมอ่ะ
ก็แทม บ้านเลขที่ก็แทมเท่าไหร่นะ
ค่ะพี่เต็นค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะบรรยากาศกำลังดีๆลมหนาวมาแล้วนะคะวันนี้ก็มีเทศกาลดีๆมาฝากกันชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยนะคะเขาบอกว่าสายลมบางเบาเหมือนจะพัดพานำความสุขและความทรงจำ
ใช่
นี่ชื่องานเหรอคะ
ดีๆกลับมา นี่นี่นี่อ่านตามสคริปต์
อ๋อ
ตอนนี้มาอีกแล้วค่ะสำหรับงานดนตรีในสวนนะคะ ทางบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ค่ะ ร่วมกับมูลนิธิดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเขาจัดขึ้นติดต่อกันมาถึง สิบแปด ปีแล้วที่ศาลาภิรมย์ภักดีสวนลุมพินีนะคะ ก็ไปฟังดนตรีไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันได้นะคะ เทศกาลดนตรีในสวนครั้งที่ สิบแปด ค่ะ วันทุกวันอาทิตย์นะคะ จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์เลย สิบเก้า ธันวาคมถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเริ่มประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงเย็นเนี่ยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ ก็ไปไปเที่ยวไปฟังเพลงกันได้ค่ะ
อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปกินโจ๊กวันจันทร์
ดี
แต่โจ๊กทั่วไปก็ดูเหมือนจะธรรมดาเกินไปสำหรับแจ๋วโจ๊กต้มยำจ้ะ
โอ้
งงไปเลยละสิ โจ๊กต้มยำจะอร่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็โจ๊กกับต้มยำจะไปด้วยกันได้อย่างไร แจ๋วจันนี้พาไปชิมแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่าส่วนใครอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนพวกเรานะคะก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆ
ค่ะ
แบบนี้ได้ที่ร้าน ดี ซี Comics Super Heroes ค่ะ อยู่ที่ชั้น สาม โซน C Central World ค่ะ มีให้เลือกอีกหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะส่วนอันนี้เราขอเลยเราไม่คืนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้า
อุ้ยเนียนนะคะ
เนียนเนียนเนียนเอาไปกันดีกว่าค่ะ
เราชอบ
วันนี้พวกเรา
ค่ะ แจ๋วค่ะ
แจ๋ว
ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ